Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ค่ะกลับเข้าสู่ในช่วงที่สองของรายการ Bonus Health นะคะสุขภาพดีคือรางวัลชีวิตค่ะ
ครับสำหรับช่วงที่สองของรายการเรานะครับก็จะเป็นการที่จะพาเราและก็คุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับคุณหมอกันนะครับถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับที่คนกรุงเทพมหานครเนี่ยมักจะเป็นการรวมถึงคนในจังหวัดต่างๆเนี่ยก็เป็นกันได้นะครับซึ่งถือว่าคุณหมอนั้นก็จะมาแนะนำนะครับถึงเรื่องของสาเหตุของการเกิดโรคนะครับวิธีการป้องกันต่างๆว่าเมื่อเป็นแล้วจะรักษาอย่างไรหรือว่าวิธีการป้องกันที่จะไม่ให้เป็นโรคอย่างไรนะครับซึ่งโรคที่เราจะมาพูดคุยวันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
นะครับน้องเต้รู้จักไหมโรคงูสวัสด์
ทราบค่ะแต่ว่ายังไม่เคยเป็น
อืม ใช่ คนที่เป็นโรคงูสวัสด์เนี่ยนะครับคือเราจะพบเจอได้ค่อนข้างน้อยแต่ก็มีคนที่เป็นอยู่นะครับถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายชนิดหนึ่งพี่เคยเห็นคนที่เป็นงูสวัสด์เขาก็จะเป็นตามลำตัวตรงนี้แหละก็เห็นไหมเป็นโรคผิวหนังแล้วจะเป็นผื่นๆอ่ะเป็นผื่นๆแดงๆแดงๆเนี่ย
ค่ะ อืม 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 ใช่ที่แบบว่าเต็มถ้าเต็มแล้วเขาบอกว่าจะตายได้ปะ
เออ ใช่มันมันเป็นความเชื่อที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นและผื่นมันวนรอบตัวมาชนกันเมื่อไหร่ตรงนี้เขาบอกว่าจะเสียชีวิตอ่าอันนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ไม่ทราบข้อมูลที่แท้ที่แน่ชัดนะเราต้องไปพูดคุยกับคุณหมอเราวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโรคงูสวัสด์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันครับว่าโรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับใครบ้างที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้และเมื่อเป็นแล้วเนี่ยจะรักษาอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันครับ
เออรอบ ใช่ไหม อ่า อ่า อ่าค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ กับผมนายแพทย์ภูริวัฒน์อัครพรไกรเลิศแพทย์เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมประจำโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนครับวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคงูสวัสด์นะครับ ก็สำหรับโรคงูสวัสด์นะครับก็ เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับเชื้อไวรัสที่เรียกว่าเฮอร์ปีซอสเตอร์นะครับซึ่งเชื้อไวรัสเฮอร์ปีซอสเตอร์เนี่ย เป็นเชื้อเดียวกับโรคอีสุกอีใสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เคยเป็นโรคอีสุกอีใสแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับ มักจะไม่เป็นอีสุกอีใสรอบสองนะครับแต่ถ้าเกิดว่า วันดีคืนดีร่างกายเกิดอ่อนแอนะครับเชื้ออีสุกอีใสที่มันหลบอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันเกิดกำเริบขึ้นมาใหม่นะครับมันก็จะเกิดโรคที่เรียกว่างูสวัดนะครับหรือว่า Herpes zoster virus infection นะครับเกิดขึ้นมาได้นะครับ โรคงูสวัดเนี่ย อาการเป็นยังไงนะครับอาการก็เป็นลักษณะอย่างรูปนะครับก็คือ มีลักษณะเป็นตุ่มใส นะครับมักจะขึ้นมาทีละ สองถึงสาม เม็ด ก่อนในช่วงแรกนะครับแล้วหลังจากที่ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ย ตุ่มใสก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นกลุ่มของตุ่มใส นะครับแล้วบริเวณพื้นของตุ่มใสเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของผื่นสีแดงนะครับลักษณะผื่นใต้ตุ่มใสเนี่ยเป็นลักษณะผื่นคล้ายๆผื่นผิวหนังอักเสบนะครับ งูสวัดเนี่ยมักจะขึ้น เป็นลักษณะเป็นเส้นนะครับถามว่าเส้นนี้คือเส้นอะไรมันคือเส้นประสาทครับ งูสวัดเนี่ยมักจะขึ้นตามเส้นประสาทแล้วก็ขึ้นขึ้นตามเส้นประสาทเส้นเดียวและฝั่งเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่างูสวัด เป็นที่เส้นประสาทฝั่งขวานะครับลักษณะตุ่มใสกับผื่นแดงใต้ตุ่มใสก็จะเป็นอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับโดยที่ไม่ได้ข้ามฝั่งไปฝั่งซ้ายนะครับ และปัจจัยเสี่ยงนะครับที่ทำให้คนไข้เนี่ยเป็นโรคงูสวัดนะครับก็คือหนึ่ง มีอายุมากกว่าห้าสิบปีนะครับคนไข้ที่มีอายุมากกว่าห้าสิบปีกับน้อยกว่าห้าสิบปีเนี่ยจะพบว่าคนไข้เป็นงูสวัดในกลุ่มมากกว่าอายุอายุมากกว่าห้าสิบปีมากมากกว่านะครับ อันดับสองก็คือผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับโดยเฉพาะ ภาวะ เอช ไอ วี นะครับที่พบได้บ่อยๆนะครับแล้วก็ภาวะผู้ป่วยเบาหวานนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่กำลังได้รับเคมีบำบัดนะครับหรือว่าผู้ป่วยที่เคยได้รับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีภาวะ งูสวัดเกิดขึ้นได้มากกว่าผู้คนทั่วไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดร่างกายท่านอ่อนแออย่างเช่นท่านไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับท่านไม่ได้ทานอาหารที่มีเอ่อมีประโยชน์นะครับหรือว่า ท่านนอนพักผ่อนน้อยมีภาวะเครียดนะครับ ภาวะงูสวัดหรือโรคงูสวัดเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน นะครับ สำหรับโรคงูสวัดเนี่ยนะครับ การรักษาโรคงูสวัดเนี่ยก็คือการรักษาด้วยการทานยาต้านไวรัสนะครับ ซึ่งมีอยู่หลากหลายกลุ่มนะครับแต่ว่า ยาต้านไวรัสที่รักษางูสวัดเนี่ยมักจะลงท้ายด้วย C Y C L O V I R หรือว่าลงท้ายด้วยไซโคลเวีย นะครับซึ่งในในยาต้านไวรัสแต่ละกลุ่มเนี่ยการรับประทานยาก็แตกต่าง นะครับแล้วก็ มีหลากหลายวิธีการรับประทานนะครับแต่ระยะเวลาที่ใช้ใช้ในการรักษาโรคงูสวัสด์เนี่ยก็โดยทั่วไปการรักษางูสวัสด์ด้วยการใช้ยาต้านไวรัสเนี่ย นะครับ มักจะอยู่ในช่วงระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ แต่ว่ายกเว้นผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับในผู้ป่วยกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยเราอาจจะต้องยืดระยะเวลาในการรักษาโรคงูสวัสด์ออกไปนะครับก็ตั้งแต่ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับก็คือระยะเวลา หนึ่งถึงสาม อาทิตย์นะครับแล้วแต่ว่าโรคจะสงบเมื่อไหร่ นะครับสำหรับผู้ป่วยงูสวัสด์นะครับที่อาจจะต้องจำเป็นต้องรับคนไข้นะครับไว้ในโรงพยาบาลนะครับก็คือผู้ป่วยที่มีงูสวัสด์แล้วลามบริเวณไปบริเวณตานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นงูสวัสด์แล้วไป มันมันไปรบกวนการการมองเห็นนะครับหรือว่างูสวัสด์ขึ้นตาด้วยเนี่ย อาจจะมีปัญหาการมองเห็นในอนาคตได้นะครับแล้วก็กลุ่มคนไข้งูสวัสด์ที่ลามไปบริเวณติดเชื้อบริเวณสมองนะครับซึ่งกลุ่มผู้ป่วยผู้นี้พวกนี้ก็จะมีภาวะมีไข้สูงแล้วก็ซึมมาได้เหมือนกันนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่จำเป็นจะต้องรับคนไข้ไว้ที่โรงพยาบาลก็คือผู้ป่วยที่เป็นงูสวัสด์แล้วไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้โดนแค่เส้นประสาทเส้นเดียวนะครับโดนตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปนะครับกลุ่มนี้เราก็อาจจะต้องรับคนไข้ไว้ในโรงพยาบาลนะครับสุดท้ายก็คืองูสวัสด์กระจายไปทั่วตัวนะครับงูสวัสด์เนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดเชื้อที่บริเวณผิวหนังเท่านั้นนะครับอาจจะไปบริเวณอื่นในร่างกายได้นะครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็คือสามารถไปที่ตาได้นะครับสามารถไปที่สมองได้นะครับรวมถึงอวัยวะภายในอื่นๆที่งูสวัสด์สามารถไปได้อย่างเช่นไปปอดไปตับอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับก็สามารถทำให้มีภาวะงูสวัสด์ที่รุนแรงได้แล้วก็ควรรับคนไข้ไว้ในโรงพยาบาลนะครับในกลุ่มคนไข้ที่เป็นงูสวัสด์รุนแรงเนี่ยเราก็จะไม่ได้รักษาด้วยการให้ยากินหรือยายาต้านไวรัสด้วยการรับประทานนะครับเราจะให้ ยาต้านไวรัสด้วยการบริหารทางหลอดเลือดก็คือให้ทางน้ำเกลือเอานะครับเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ได้รับการรักษาที่ถูกต้องและทันท่วงทีนะครับก่อนที่อวัยวะภายในหรือว่าการมองเห็นหรือว่าการดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะผิดปกติไปมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ เอ่อสำหรับ ผู้ป่วย ที่เป็น งูสวัดนะครับในบางประเภทอาจจะต้องได้รับการเอ่อ อาจจะต้องได้รับการตรวจนะครับ ด้วยหมอเฉพาะทางประเภทอื่นด้วยอย่างเช่นอย่างเช่นถ้าเกิดงูสวัดไปที่ตานะครับผู้ป่วยอาจจะต้องได้รับการได้รับการตรวจด้วยจักษุแพทย์โดยตรงนะครับเพื่อที่จะตรวจดูว่างูสวัดเนี่ยมันไปรบกวนการมองเห็นหรือไม่นะครับ ภาวะแทรกซ้อนอีกอันหนึ่งของงูสวัดที่ มีมีปัญหามากๆนะครับในปัจจุบันแล้วก็ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหากับการดำเนินชีวิตมากๆก็คือภาวะการเจ็บปวด ปลายประสาทหรือว่าเส้นประสาทนะครับหลังจากที่ติดเชื้องูสวัดนะครับหรือว่าทางการแพทย์เราจะเรียกว่า post herpetic neuralgia นะครับภาวะนี้เนี่ย มันจะเกิดหลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยเป็นงูสวัดไปแล้วเนี่ย ประมาณบางท่านก็เป็นแค่เดือนเดียวนะครับบางท่านอาจจะเป็นยาวไปจนถึงระยะครึ่งปีถึงหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากยาต้านไวรัสที่เราให้ ผู้ป่วยงูสวัดรับประทานแล้วเนี่ย จำเป็นจะได้ จะผู้ป่วยเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับยาแก้ปวดเส้นประสาทนะครับควบคู่กันไปด้วยนะครับ บางคนก็มีภาวะปวดจนถึงขนาดนอนหลับไม่ได้นะครับเราก็จะต้องให้ยาคลายเครียดหรือว่านอนยานอนหลับเพื่อที่ให้คนไข้เนี่ย ได้ ปฏิบัติปฏิวัติปฏิบัติกิจกรรมนะครับปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ ในปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะมีการรณรงค์นะครับในการ ป้องกันโรคงูสวัดนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ใน ในในแนวทางปฏิบัติการฉีดวัคซีนล่าสุดของประเทศไทยนะครับก็ได้พูดถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดเอาไว้นะครับสำหรับ ประชาชนนะครับที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าในกลุ่มผู้ป่วยที่ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะรณรงค์ตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าผู้ป่วยที่เป็นงูสวัดเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือความเสี่ยงตั้งแต่ ห้าสิบ ปีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วผู้ป่วยที่อายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยมักจะมีอาการปวด จากโรคงูสวัดมากกว่าผู้ป่วยอายุน้อยนะครับแล้วก็ การดำเนินโรคเนี่ยในบางในบางรายเนี่ยจะเป็นรุนแรงมากกว่าผู้ป่วยที่อายุน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดในแนวทางปฏิบัติการฉีดวัคซีนของประเทศไทยเนี่ยก็คือรณรงค์ให้ผู้ป่วยเอ้ยรณรงค์ให้ประชาชนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยฉีดวัคซีนงูสวัดนะครับอย่างน้อยหนึ่งเข็มนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคงูสวัดนะครับ อัตราการเกิด โรคงูสวัดนะครับหลังจากที่ ฉีดวัคซีนงูสวัสด์ไปแล้วเนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ยังมีโอกาสเป็นโรคงูสวัสด์อยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในผู้ป่วยที่เป็นงูสวัสด์หลังจากได้ฉีดวัคซีนงูสวัสด์ไปแล้วเนี่ย อาการปวดจากงูสวัสด์ก็จะน้อยกว่าผู้ป่วยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนงูสวัสด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า ญาติของท่านนะครับมี อายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับหรือตัวท่านเองนะครับแล้วยังไม่ได้รับวัคซีนงูสวัสด์นะครับควรจะไปปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อที่จะเพื่อที่จะปรึกษาว่า ตัวท่านเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนงูสวัสด์ได้หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โรคงูสวัสด์เนี่ยเป็นโรคที่ถ้าไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนนะครับอย่างเช่นกระจายไปที่อื่นไปที่ตาไปที่สมองหรือไปที่ตับไปที่ปอดนะครับเป็นโรคที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะครับท่าน ถ้าเกิดว่าท่านสังเกตเห็นว่าท่านมีตุ่มใส นะครับขึ้นบริเวณร่างกายนะครับควรที่จะไปให้แพทย์ที่โรงพยาบาลเนี่ยตรวจวินิจฉัยว่าท่านเป็นงูสวัสด์หรือไม่นะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือการไปพบ หมอชาวบ้านนะครับที่ทำการเป่างูสวัสด์นะครับเพราะว่าหลังจากที่ได้รับการเป่างูสวัสด์มาแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ของผมนะครับ เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนเข้าไปบริเวณแผลที่เป็นงูสวัสด์หลายท่านนะครับเพราะฉะนั้นงูสวัสด์ที่ควรจะหายเนี่ยมันก็มีอาการมากกว่าเดิมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่าน เห็นว่า ท่านสงสัยว่าตัวเองเป็นงูสวัสด์นะครับควรไปโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกใกล้บ้านหรือว่าศูนย์อนามัยใกล้บ้านนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำการรักษานะครับแล้วก็ จะได้ไม่ได้เกิดโรคแทรกซ้อนอะไรของงูสวัสด์เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็อาการเจ็บป่วยจากงูสวัสด์เนี่ยก็จะหาย หายในในเวลาอันอันควรที่ท่านได้รับการรักษานะครับยังไงก็ขอฝากความรู้เกี่ยวกับโรคงูสวัสด์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
Audio Jungle.
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับการพูดคุยกับคุณหมอของเราในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคงูสวัสด์ครับถือได้ว่าเป็นโรคที่ใกล้ตัวเราทุกคนนะครับใครก็สามารถที่จะเป็นได้
ค่ะ อืม
เป็นโรคที่เกิดจากได้หลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเครียดนะครับเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุที่มากขึ้นก็เป็นได้
ครับ
หรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยก็สามารถเกิดได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ
ครับซึ่งเรื่องของร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเรารักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะครับให้เรามีภูมิคุ้มกันร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยก็จะสามารถชะลอการเกิดโรคต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันเราบกพร่องเมื่อไหร่ก็มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะได้เป็นโรคต่างๆเนี่ยตามมานะครับไม่ใช่ว่าจะแค่เรื่องของโรคงูสวัสด์เท่านั้น
อืม ค่ะ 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 อืม ใช่ ค่ะ อา
โรคอื่นก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่สำคัญดูแลสุขภาพของเราให้ดีด้วยนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้ด้วยนะครับที่คุณหมอนั้นนำมาบอกกล่าวกับเรานะครับในเรื่องของโรคงูสวัสด์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมจะได้มีวิธีการป้องกันรวมถึงวิธีการรักษาที่ถูกต้องครับขอบคุณด้วยครับสำหรับนายแพทย์ภูริวัฒน์อัครพรไกรเลิศครับแพทย์อายุรกรรมจากโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะมีท่าออกกำลังกายมาฝากกันนะครับถือว่าเป็นท่ากายบริหารง่ายๆนะครับที่คุณผู้ชมทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะครับติดตามกันช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวด้านหน้ากดสะโพกลงไปด้านหลังนิดนึง แล้วงอหัวเข่าลง ให้สังเกตว่าหัวเข่าเราเนี่ยจะอยู่ระดับเดียวกับข้อเท้าพอดี ไม่ล้ำไปด้านหน้ามากกว่านั้นค่ะ ตรงนี้เราจะ transition ไปสู่ท่าอาดาชันดาสนะ ยืดปลายนิ้วมือไปด้านหน้าให้สุด เหยียดไปให้สุดทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ เรามีบล็อกช่วยอยู่แล้วในกรณีที่เราฝึกใหม่ๆ ปลายนิ้วมือเนี่ยวางไปที่บล็อกเบาๆ จากนั้นงอเข่าหน้าไว้ก่อน แล้วค่อยๆเอามือจับไปที่สะโพกตัวเอง ตั้งหลักก่อนนะคะ ยกลำตัวขึ้นช้าๆ ค่อยๆ กระดกปลายเท้าขึ้นมาทีละนิด นิ้วเท้าดันมาหาหน้าตัวเองตลอดเวลาเลย กระดกปลายเท้าหาหน้าตัวเอง จากนั้นเราเริ่มยืดขาหน้าให้ตรงขึ้น ปรับลง
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.